กี้ถูกปะ
ใช่ครับเป็นล็อกกี้
วิ่งเรียกว่าใช้ boost เยอะไปสำหรับเทอร์โบที่เราอัพใส่ให้เขาไป
ก็สักประมาณ25-30ครับตอนนี้
ก็เรียกว่าขับชิวๆล่องๆลอยตัวไป
ชิวๆอ๋อใช่ใช่ครับโซนทำงานอยู่โซนนี้หมดเลยโซนเก็บสต็อกโซนผลิตโซนจะส่งเตรียมส่งนี่ในนี้ก็เตรียมส่ง
โอ้ทำของส่งหลังร้านด้วย
ใช่ครับ
พามาฟากฝั่งดอนตูมฮะร้านที่เรียกได้ชื่อว่างานเยอะมากแน่นมากนัดคิวกันแทบทุกวันครับ2 คัน 3 คัน 4 คันบางวันเลิกเที่ยงคืนโดยเฉพาะ
HX 50ก็จะถูกกว่า TF08 ก็อยู่ประมาณเทอร์โบเดียวอยู่ประมาณ 11,000 ค่าใส่ค่าแปลงนิดหน่อยถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลงแล้วก็คือมีค่าใส่ประมาณ 1,500
จริงไหมเนี่ย
ค่าใส่ค่าถอดใส่ไม่ยาก
งานลูกค้าบอกว่าพี่จิ๋วแล้วถ้าเกิดผมมาเนี่ยพวกงานจุกจิกพี่จิ๋วยังรับอยู่ไหมครับเมื่อก่อนเห็นเคยทำคลิปไปพวกเสียงวงเสียงหวีดนู่นนี่นั่น
ทำเหมือนเดิมมาได้เหมือนเดิม
ปูเป้าปูเป้าทำไหม
อูเปอร์ทำได้เหมือนเดิมตอนเนี้ยอูเปอร์เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้
จิ๋วชี้ได้ไหม
คลึงด้านหลังเป็นยอดใบใบพัดและด้านหน้าก็เป็นเสื้อกลางก็ตามรุ่นเทอร์โบแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
แสดงว่ารถที่เรียกได้ว่ามาแล้วกลัวจะไม่มีโครงหลังใส่รถเขานี่นั่นเราทำระยะหาให้
ใช่ครับคือเราไล่โขหาให้เลย ลูกนี้วิ่งไม่ได้เราเปลี่ยนให้ เราเปลี่ยนจนรถวิ่งได้ปกติ
งานรับประกันลูกค้ารับยังไงครับจิ๋ว